คุณผู้ชมคะภายในสัปดาห์นี้คาดว่าจะมีข้อสรุปเบื้องต้นผลการตรวจสอบการก่อสร้างศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หลังจากพบว่ามีความเคลื่อนไหวที่อาจจะไม่ชอบมาพากลในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะคะโดยจากการตรวจสอบหนังสือการระงับการทำสัญญาค้ำประกันและนำไปสู่การระงับการทำสัญญากับผู้รับเหมาก่อสร้างและมีชาวบ้านออกมารวมตัวจนนำไปสู่การสั่งให้อธิการบดีต้องหยุดปฏิบัติงานชั่วคราวล้วนแต่พบว่าอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
พื้นที่ก่อสร้างโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อย เตียงของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ตำบลไทยบุรี อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกประกาศเป็นพื้นที่ห้ามเข้า โรงพยาบาลนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างในโครงการสร้างศูนย์การแพทย์ พร้อมระบบสาธารณูปโภคของมหาวิทยาลัย ภายหลังมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ลงนามสัญญาสร้างศูนย์การแพทย์ในพื้นที่มหาวิทยาลัยมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท อาคารสำนักงานมีสภาพคล้ายไม่ได้ถูกใช้งานมานาน อุปกรณ์ก่อสร้างยังวางไว้ให้เห็น ภายในสำนักงานเป็นเพียงห้องโล่งเท่านั้น ขณะที่เครื่องจักรก่อสร้างยังอยู่กลางที่ดิน ผู้รับเหมาคือกิจการร่วมค้า พี วี ที กำหนดเงินประกันสัญญามูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าแสนบาท ระบุข้อตกลงจ่ายค่าจ้างล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท กิจการร่วมค้า พี วี ที ดำเนินการก่อสร้างตามแผนขั้นแรก ปรับหน้าดินและถมดินในเขตก่อสร้างโรงพยาบาล ก่อนจะขอเบิกเงินค่าจ้างงวดแรกประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้โครงการนี้หยุดชะงัก ภายหลังมหาวิทยาลัยตรวจสอบพบว่าหนังสือค้ำประกันของกิจการร่วมค้า พี วี ที ที่ระบุชื่อธนาคารกสิกรไทย ไม่ได้ออกโดยธนาคารและไม่ถือว่ามีความผูกพันรับผิดชอบเงินประกันสัญญาจ้างมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าแสนบาท นอกจากนั้นสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินส่งหนังสือแจ้งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ระบุให้ยกเลิกสัญญา เป็นที่มาของการแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรท่าศาลาและทำหนังสือยกเลิกสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ในวันเดียวกันกิจการร่วมค้า พี วี ที ทำหนังสือค้ำประกันจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทั้งสองฉบับรวมวงเงินประกัน หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเก้าแสนบาท และนำเอกสารฉบับนี้ยื่นต่อมหาวิทยาลัยในวันถัดมา คำถามถึงความโปร่งใสในโครงการก่อสร้างศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ปรากฏภาพความขัดแย้งสู่สาธารณะอย่างชัดเจนในเดือนพฤศจิกายน
ให้เกิดขึ้นให้เต็มไม่ไหวได้จะเกิดมันต้องเกิด จริงไม่จริง
ชาวบ้านบางกลุ่มชุมนุมหน้าอาคารบริหารแสดงความไม่เห็นด้วยกับการระงับสัญญาก่อสร้างศูนย์การแพทย์ นำไปสู่การประชุมสภามหาวิทยาลัยที่มีมติให้นายกรีรัตน์สงวนไทรหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอธิการบดีชั่วคราว และแต่งตั้งนายสุเมธแย้มนุ่นกรรมการสภามหาวิทยาลัยรักษาการแทนอธิการบดี แต่มีข้อสังเกตว่า ข้อบังคับหรือพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้อำนาจสภามหาวิทยาลัยลงมติให้อธิการบดีหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้จริงหรือไม่ กุรชัยสอนแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน